Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะวันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย โรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือ The World Number One Storytelling นะคะ เราไปฟังเรื่องย่อกันนะคะ แบบไม่ spoil ค่ะ ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงประทับใจหลายล้านคนทั่วโลกเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ มีตัวละครหลักทั้งหมด 6 คนค่ะ คนแรกนะคะเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์คือคุณวิลลี่ วองกาค่ะ เขาจะมีบุคลิกนะคะ ใส่หมวกทรงสูง เสื้อนอกสีม่วง เป็นคนที่มีพลังงาน มี energy สูงตลอดเวลา มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถผลิตของขนมลูกอมต่างๆ หรือว่าช็อกโกแลตต่างๆนะคะ ออกมาอย่างไม่ซ้ำใครเลยค่ะ คนที่2นะคะ เป็นพระเอกของเราค่ะ คือเด็กชายชาลีบาสเกตค่ะ เป็นเด็กชายที่ผอมแห้งแรงน้อยมาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะ พ่อทำงานคนเดียว แต่ว่าต้องเลี้ยงแม่ชาลี คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ ครอบครัวเขายากจนมากๆ กินได้แต่ผักต้มแล้วก็อยู่ในบ้านเก่าๆค่ะ โดยปู่ย่าตายายของชาลีเนี่ยนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลาเลยนะคะ คนต่อมาค่ะ ออสตัสกรูปนะคะคนนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ตะกะตะกลามมีรูปร่างอ้วนมากๆเลยล่ะค่ะ คนต่อมานะคะชื่อไมค์ทีวี โดยไมค์ทีวีเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ติดทีวีมากๆ เขาไม่ยอมไปไหนเลยเพราะเขาอยากจะดูทีวี และรอบตัวของเขานะคะ ก็มีปืนของเล่นเนี่ยพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คนต่อมานะคะคือเวลูกาซอลค่ะ เวลูกาซอลเป็นเด็กผู้หญิงที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ พ่อแม่ตามใจทุกอย่างอยากได้อะไรก็จะจัดให้ค่ะ คนต่อมานะคะไวโอเลตโบลิก้าค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ มี mission มหัศจรรย์ที่คนอื่นอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งไร้สาระค่ะ คือการเคี้ยวหมากฝรั่งชิ้นเดิมให้ได้นานที่สุด โดยตอนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากำลังทำสถิติอยู่ค่ะ โดยหมากฝรั่งที่เธอเคี้ยวนะคะ เคี้ยวติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา 3 เดือนแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือพวกอุมป้าลุมป้าค่ะ เป็นพนักงานนะคะที่อยู่ในโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์ค่ะ เนื้อเรื่องนะคะเขาก็จะเล่าความยากลำบากของพระเอกของเราก็คือเด็กชายชาลีก่อนว่าครอบครัวเขาลำบากยังไงนะคะ เด็กชายชาลีเนี่ยเขาจะได้ของขวัญวันเกิดเป็นช็อกโกแลตแท่งเล็กๆแท่งหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาจะได้1ครั้งค่ะ และในปีนี้ค่ะมีอีเวนต์พิเศษโดยคุณวองก้านะคะ เขาได้จัดแคมเปญพิเศษขึ้นมาว่าในบรรดาช็อกโกแลตที่ผลิตออกไปขายหลายล้านแท่งทั่วโลกเนี่ยมันจะมีตั๋วทองอยู่5ใบค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ตั๋วทองนี้นะคะ จะได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความลับแล้วก็ส่วนผสมสุดอัศจรรย์มากเลยค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วเด็กทั้ง5คนที่ได้เข้าไปนะคะ ก็คือเด็กที่พิงแนะนำไปในเบื้องต้นนั่นเองค่ะ แต่คราวนี้นะคะ คุณโรอัลด์ ดาร์ลนะคะเขาก็จะเขียนว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาทำยังไงถึงจะได้ตั๋วทองใบนี้นะคะ เพราะว่าตั๋วไม่ได้หากันมาได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยเฉพาะชาลีนะคะ ที่เขาจะได้ช็อกโกแลตเพียงปีละ1แท่ง พิงแอบบอกไว้ก่อนนะคะว่าในวันเกิดของชาลีในปีนี้ช็อกโกแลตที่เขาได้ไม่ได้บรรจุตั๋วทองไว้ค่ะ แต่ว่าทำไมนะคะ ชาลีถึงได้ตั๋วที่จะเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตต้องไปติดตามอ่านกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะในหนังสือเนี่ยบรรยายเรื่องเกี่ยวกับห้องต่างๆ ในโรงงานช็อกโกแลตได้อย่างน่าตื่นเต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกช็อกโกแลต หรือแม้แต่ห้องต่างๆนะคะ ที่มีพวกอุมป้าลุมป้าทำงานอยู่ภายในโรงงานช็อกโกแลต และตอนที่เด็กๆทั้ง 5 คนนะคะได้เข้าไปโรอัลด์ ดาร์ลนะคะเขาก็จะบรรยายไว้ค่ะว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารัก ซึ่งออกมาจากตัวตนที่แท้จริง อย่างเช่นตะกะตะกาม อยากรู้อยากเห็น แต่ว่าเด็กๆนะคะจะต้องได้รับบทเรียนค่ะ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองไปอ่านกันค่ะ เพราะว่าบทเรียนที่เด็กๆได้รับในแต่ละบทเรียนเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรื่องย่อนะคะพิงก็จะขอเล่าประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยอ่านเองก็จะสนุกมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ